ข้าวจังหูเม็ดนะครับผมข้าวเจ๊กๆข้าวขวดแตก สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดี FC ช่องจรัญแชนแนลด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาแหลกขวดดักปลาเหลานะครับผมดักปลาไว้แระตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับ ดักไว้ประมาณ3 ชั่วโมง ไปครับเราไปแหลกขวดดักปลากันว่าปลาจะเข้าสักกี่ตัว โอ้โหข้าวจังหูครับผม ข้าวจังหูข้าวแจ๊กๆเลยนะครับ นี่ไก่น้อยแรกครับผม หน่วยแรกข้าวใช้ได้ครับผม ไปเลยหน่วยต่อไปกันแล้วนะครับ ข้าวแจ๊กๆเลยครับผม ไปครับไปเลยหน่วยต่อไปกันแล้ว หลายตัวเหมือนกันครับ โอ้โหหลายตัวครับผม ข้าวแจ๊กๆข้าวจังหูเม็ดนะครับ ข้าวจังหูเม็ดนะครับ ย่า ลมครับผมลม ดูนะครับ ไปครับถึงลมแล้วก็ยังมีลุ้นเลยนะครับผม ข้าวจังหูข้าวแจ๊กๆเลยครับผมหน่วยนี้ก็ข้าวหมานะครับ ได้ผลนะครับเนี่ยสูตรนี้ดูนะครับ ข้าวจังหูเม็ดนะครับผม ยังมีอะไรลุ้นเลยนะครับผม ดูนะครับข้าวจังหูเม็ดข้าวแจ๊กๆข้าวขวดแตกๆครับผม หน่วยนี้ก็ข้าวกับผม ข้าวตุกขวดเลยนะครับผม ไปครับไปเลยนั่นต่อไปกันแล้ว มีหัวจมเลยนะครับ แต่ก็ข้าวเหมือนกันข้าวไล่ตัว ใส่สวยๆใส่กำลังงามเลยนะครับผม ดูนะครับ สวยเลยนะครับตัว ข้าวจากหูเม็ดนะครับผมหน่วยนี้ข้าวแจก 9.7 เมตรครับผม โอ้ลุ่ม ลูกนี้ก็9.7ครับผม9ขวดแต่ปลาช่อนก็ข้าวนะครับ ดูนะครับผม ดูปลาช่อนก็ข้าวนะครับผม เนี่ยสูตรนี้ได้พุ้นนะครับข้าวซุกคลุกเกยจีปลาข้าวตุกขวดเลยครับผม นี่ครับผมผลงานวันนี้ดักปลาซิวเราควรนักกลางวันนะครับกลางวันปลาซิวจะข้าวดีนี่นะครับจะข้าวดีแบบนี้ครับ ผมฉายเนื้อสูตรข้าวซุกคลุกเกยจีปลาข้าวตุกขวดเลยนะครับได้พ้นเกินขาดครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย